สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Freedom Brief กับผมธนงขันทองครับ ดูเหมือนว่าจะมีการประนีประนอมเบื้องหลังนะครับ เกิดขึ้นระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลสหรัฐนะครับ หลังจากที่มีการยุติเอาความกันในชั้นศาลระหว่างบริษัทเสี่ยวหมีผู้ผลิตสมาร์ทโฟนกับกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ความเป็นมาของเรื่องนี้ก็คือกระทรวงกลาโหมของสหรัฐมีการระบุเสี่ยวหมีนะครับว่าเป็นตัวแทนของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน หรือว่ารัฐบาลคอมมิวนิสต์จีน เพราะฉะนั้นเองก็มีการสั่งแบนไม่ให้บริษัทอเมริกันลงทุนในเสี่ยวหมี และไม่ให้เสี่ยวหมีนะครับสามารถที่จะส่งออกหรือว่าเข้าถึงเทคโนโลยีของบริษัทอเมริกันได้เสี่ยวหมีนำเรื่องนี้ครับไปฟ้องร้องต่อศาลนะครับโดยกล่าวหาว่าข้อกล่าวหาของกระทรวงกลาโหมผิดกฎหมาย และผิดกับหลักรัฐธรรมนูญนะครับผิดกับหลักการค้าเสรี ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาท่าทีของรัฐบาลไบเดนนะครับต่อจีนดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผิดกับท่าทีที่ค่อนข้างที่จะเป็นปฏิปักษ์มาสมัยตั้งแต่ทรัมป์นะครับตอนนี้เสี่ยวหมีดูเหมือนว่ากำลังจะ กลับมาทำธุรกิจตามแบบปกติได้อีกแล้ว ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์คนทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันมายัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ